ความหมายเรือนภังคะ ตามสภาพของรูปเรือน ภังคะ อยู่ใต้มุมสามเหลี่ยม หากจะเปรียบสรีระร่างกายจะอยู่ส่วนทวารอันเป็นที่ขับถ่ายออกจากทวารหนักท่านเคยได้ยินคำว่าทำดีไม่ได้ดีเปรียบเหมือนที่กันตูดพระปิดที่หลังพระยังมีคนมองเห็นสักวันหนึ่งแต่ที่ปิดทองที่ทวารพระจำต้องยกองค์พระขึ้นมาเสียก่อนจึงจะเห็นตีความว่าต้องใช้เวลานานหรือตายไปแล้วเขาจะเอากล่าวขวัญจะได้ประโยชน์อะไร ภังคะ สมมุติว่าท่านเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เลขวันเกิดของท่านมาตกที่เรือนภังคะนี้ท่านจะต้องอ่อนใจเมื่อทราบคำพยากรณ์ย่อๆอย่างนี้แต่อย่าเสียใจเลยนักมันเป็นกรรมที่ติดตัวมาตอนที่เราเกิดตรงวันที่มันดันอยู่เรือนภังคะมันสอนให้เรารู้จักคำว่าเกิดมาต้องสร้างความพยายามแม้ความดีโดยไม่ต้องหวังผลตอบแทนโดยนึกว่าหากเราจะให้เงินขอทานสักบาทถามใจตัวเองให้เพราะความเมตตาสงสารเสียสละเพื่อช่วยมนุษย์ตกทุกข์เราก็ไม่ต้องไปคิดว่าจะได้กุศลแค่ไหน หรือขอทานจะเอาไปทำอะไร เขาอาจจะเอาไปกินเหล้าเมายามันเรื่องของเขาเราสละแล้วนี่เรามีสุขในข้อเสียสละเป็นทานไหม ท่านต้องคิดเสมอว่าคนเราเกิดมาเพื่อใช้หนี้กรรมย่อมต้องมีความลำบากทางกายทางใจอย่าไปอิจฉาคนอื่นๆที่เขาเกิดมาแตกต่างกับเราคือเกิดมารับผลบุญเขาจึงมีความสุขและรวยกว่าเราแต่อย่าลืมว่ากรรมคนเราจะมีมาอย่างเดียวไม่ได้สุดแต่ใคร จะโดนอะไรก่อนเช่นทุกข์ลำบากมาก่อนอย่างท่านทนเอาเถิดตั้งใจเถิดสร้างความพยายาม 12 แม้จะเหนื่อยยากมากเพียงใด ผลบุญญกรรมที่เพียงสร้างไว้ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้ท่านพบ ความสำเร็จแน่นอนแม้จะช้าหน่อย แม้ว่าท่านจะเรียนโรงเรียนวัดแต่ใจท่านตั้งใจว่าจะได้ปริญญาสักวันหนึ่งมั่นใจเถิดต้องได้คำว่าปริญญานั้นมิใช่เป็นกระดาษที่เขาใส่กรอบไว้ทั่วไป ปริญญาในที่นี้หมายถึงพบความจริงที่ทำให้ท่านสำเร็จในหน้าที่การงานและแก้วิบากชีวิตผ่านไปได้ทุกระยะแบบนักมวยที่ชนะคู่ต่อสู้แต่ทุกย่างก้าวท่านจะต้องมีเหตุใช้หลักคุณธรรมและความถูกต้องหากตกเรือนนี้ที่ไม่ดีแล้วเท่ากับเรือนต่ำต้องทำใจสูงมันจะได้พยุงชีวิตและเหตุให้เราได้ ในเวลาเดียวกันเรือนภังคะแปลว่าทิฏฐิแรงกล้าอาจจะเนื่องมาจากถูกกดดันทุกอย่างเราต้องซ่อนเอาไว้ภายในวาจาที่ดีเป็นนาวานำพาเราสู่ความสว่าง ในการทายจรดาวใด ที่อ้างอิงไว้ต้องมาดูเทียบกับมหาบทตกภังคะนี้เราต้องทายว่าเหตุการณ์ในระยะนี้จะต้องอดกลั้นต่อสู้และมองดูหาลู่ทางก่อน อย่าหุนหันพลันแล่นจะเสียการยิ่งถามถึงความสำเร็จที่ตกในภังคะแล้วหรือโชคลาภก็ต้องบอกว่าทุกลาภได้โดยเหนื่อยใจยิ่งเกี่ยวกับดาวคู่ครองปลงเสียเถิดว่าต้องได้คู่ครองที่มีทิฏฐิพูดกันไม่รู้ความกันยิ่งถามการสอบแข่งขันเราบอกว่าสู้ด้วยบุญญกรรมของชาติก่อนและชาตินี้ผสมกัน มองดูตามรูปภังคะอยู่ในฐานต่ำที่สุดแปลว่าเหนื่อยหน่อยคนขี้เกียจหลังยาวก็หมดสิ้นทางเดินพูดง่ายๆว่าต้องทำใจให้ได้ด้วยวิชาหมอดูมิใช่วิชาที่จะบันดาลให้ท่านเป็นเศรษฐีเสมอไปแต่ช่วยแนะทางให้ท่านสู่ทางเศรษฐีหากบุญบารมีมีมาแต่เดิมประกอบเราสร้างบารมีใหม่ผสมกันได้พื้นบุญญกรรมเอื้ออำนวยได้อ่านต่อไปในสภาวะฐาน ต่ำอีก ต่อไปนี้เราจะแยกความหมายตัวดาวที่เกี่ยวข้องกับเรือนภังคะโดยจะแยกตั้งแต่วันเกิดหรือตัวอาตมาหรือลัคนาหรือเหตุการณ์จรเพื่อเป็นแนวทางที่ดีอาทิตย์เลขหนึ่งอยู่เรือนภังคะ วันเกิดเลขหนึ่งภังคะต้องระวังเรื่องเกียรติชื่อเสียงอย่าพยายามเสี่ยงกับการเสียชื่อหรือทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายการกระทำอะไร ออกไปนั้นอย่าหวังว่าจะมีใคร เขาชมเชย 13 ยกยอปอปั้นเราลับหลังหรือเขาอาจจะนินทาใส่ร้ายเราให้เสียหายหากทำอะไรระวังตัวเอาไว้จะดีกว่าเพียรทำความดีเอาไว้เถิดหรือลัคนาก็เช่นกันค่อนข้างเบื่อหน่ายที่ไม่ได้รับผลจากการกระทำเลย ถ้าเราจะทายจรเราต้องเน้นว่าระวังสิ่งที่จะผิดศีลธรรมผิดกฎหมายหรือทำในสิ่งที่ระวังจะไปขัดใจขัดผลประโยชน์ผู้อื่นเขาจะมีผลร้ายตามหลังมาถึงเราให้วุ่นวายหัวใจ จันทร์เลขสองอยู่เรือนภังคะ วันเกิดเลขสองภังคะต้องทำใจขึ้นสีหน้าให้สดชื่นเอาไว้อย่าห่อเหี่ยวทุกอย่างวาสนาขึ้นอยู่กับราศีใบหน้าเป็นหลักใหญ่มิฉะนั้นแล้วสังคมจะไม่ยอมรับตราบใด ที่เรายังต้องการสังคมเพื่อผลประโยชน์แล้วเราต้องทำใจสบายใบหน้ายิ้มแย้มเอาไว้ส่วนมากมักทำเศร้าๆจะเป็นผลเสียแก่เราเพราะอำนาจดาวจันทร์หรือเลขสองท่าทางราศีหรือการเงินกระแสเงินจะเป็นคนที่มีปัญหาการเงินเพราะตกเรือนภังคะหรือใคร ตกดาวเรือนนี้งานประชาสัมพันธ์ย่อมให้ผลน้อยทายเหตุการณ์จรจะมีปัญญาดุจใจเรื่องเงินและความสำเร็จในเรื่องการติดต่อ อังคารเลข3อยู่เรือนภังคะ วันเกิดได้เลขนี้หรือลัคนาเช่นกันเข้มแข็งเป็นพักๆบางครั้งก็กล้าหาญจนน่ากลัวกล้าพูดกล้าทำกล้าเผชิญหน้ากับทุกเหตุการณ์ แต่ต้องระวังคำว่าหนามยอกจะโดนหนามบ่งหมายถึงการกระทำของเรามันจะได้ผลตอบแทนในไม่ดีได้เช่นกัน ทุกอย่างต้องยึดความถูกต้องเอาไว้เราต้องรู้จักคำว่าสู้แล้วต้องแก้ไข ด้วยตนเองเพื่อชนะอดกลั้นทางใจย่อมได้ผลแน่นอน การทายจรบอกได้เพียงว่าจะผิดหวังอย่าหวังในสิ่งที่หวังมากนักรู้จักคำว่าระวังจะผิดหวังมันก็จะช่วยให้สมหวังได้แต่เราก็ต้องรู้ดีว่ามันจะผิดหวังเพราะอะไร เราต้องแก้จุดนั้น 14 พุธเลข4อยู่เรือนภังคะ สุกร วันเกิดหรือลัคนาเราต้องทำความเข้าใจนิดๆว่าเป็นดาวต้นธาตุของโลเคียนี้เราต้องเน้นว่าเลขสี่เรือนภังคะอยากจะคิดแต่คิดไม่ออกอยากจะเริ่มเป็นกอดาวสีท้อแท้อยากจะทำทุกอย่างเสมอแต่ไม่เข้มแข็งทางใจจริงความจริงดาวตัวนี้ดีเสมอเสมอแต่ถูกเกลี่ยบังคับในเรือนภังคะเสียหายเลยพลอยให้ไม่ได้ผลอย่างไร ก็ตามอย่าดื้อดึงเอาแต่ใจตัวจะต้อเองก็แล้วกันและระงับปากเอาไว้บ้างเราเองอาจจะบอกว่าเราเป็นคนตรงไปตรงมาแต่มันไม่ที่สุดเข้าหูคนอื่นเราก็ถูกมองไม่ดีจนได้และเราตั้งใจจะทำตามความคิดใคร จะห้ามเราก็ไม่แฟนฟังอย่างนี้บางทีจะเสียจังหวะไปได้ ดี รัดกุม เงินไอ การทายจรเราต้องเตือนตนก่อนว่าสิ่งที่ท่านคิดอยู่จะทำหรือไม่ พยายามทบว่าใช้ทวนความคิดใหม่เพื่อปรับแนวให้ดีกว่านี้หากจะเข้าพบปะเจรจาก็คิดว่าเย็นๆเอาไว้โยม อย่างได้ไหมละ เสาร์ ที่โอ พฤหัสเลข5อยู่เรือนภังคะ วันเกิดหรือลัคนาเราตีความกันก่อนว่าดาวห้านี้เขาก็ว่าครูบาอาจารย์ชัดเจนแปลกันให้ดีแล้วน่ากลัวจังจุดมันคือสติปัญญาในทางมุมกลับสติปัญญาทางชั่วร้ายมุมตรงก็ทางดีและการทายหมอดูต้องว่าดาวห้าอยู่ในเรือนดีหรือร้ายละอย่างภังคะนี้ไม่เปต้องถือว่าร้ายจริงไหม เราจึงต้องทายว่าเขาต้องมีสติปัญญาทางทิฏฐิมานะแรงกล้าเขาก็ถือว่าเขาทำดีทำถูกใคร จะทำไม เลยไม่ต้องพูดกันดีกว่าดาวห้าเราต้องหมายถึงอยู่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยด้วยนะเราอาจจะทายว่าความสงบสุขในบ้านไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ นักหรืออึดอัดเกี่ยวกับเรื่องคนในบ้านหรือคนร่วมงานนั้นเราก็ทายกันได้พลิกแพลงโดยไม่ต้องไปโกหกก็เหลือกินแล้วสำหรับท่านที่ใช้ตำราพม่าง่ายที่สุดเรียนง่ายกว่ามีเรื่องพูดได้มากกว่าทายดอกจันจระเราอาจจะเน้นคำแรกว่ากำลังใช้ความคิดอย่างหนักเพื่อจะแก้ปัญหาและเราต้องตั้งสติและใคร่ครวญก่อนและสู้ไปตามแนวที่เราเห็นดีแล้ว 15 ศุกร์เลข6อยู่เรือนภังคะ 8 วันเกิดหรือสิ่งที่บังคับให้ใช้เมื่อเรือนภังคะนี้ส่วนมากทางโหรเข้าใจว่าดาว6แปลเป็นการเงินและความรัก เราก็ไม่เถียงแต่เราเน้นว่าดาว6มีหน้าที่แปรสภาพการเปลี่ยนแปลงหรือการเดินทางส่วนมากพอเจอเอาดาวเลข6เรามักจะทายไปว่าในระยะนี้จะต้องมีความคิดเกี่ยวกับเปลี่ยนหรือคิดเกี่ยวกับการเดินทางหรือทางไกลยิงแบบนี้เข้าเป้าง่ายที่สุดแทนที่จะทายว่าคุณจะพบความรักมันเป็นเรื่องไร้สาระเพราะจุดเน้นเรื่องความรักแฟนๆท่านต้องเรียนระบบแผนธาตุที่มีสอนแห่งเดียวคือของดวงสุริยเนตรคือละเอียดรัดกุมกว่าใคร วันเกิดใครตกเลขนี้เรือนภังคะเราอาจจะทายว่าการเงินได้คือว่าเก็บเงินไม่อยู่ใช้เงินเปลืองแต่อย่าไปทายเลยทุกวันนี้สภาพสังคมแม้แต่เศรษฐีมีเงินยังบ่นว่าใช้เงินเปลืองแต่เราทายว่ามักจะขี้เกียจยังพอไหวเช่นนั่งแช่ตูดหนักกันหนักมักมีนิสัยอย่างนั้นแค่คำว่าเปลี่ยนแปลงทางใจเกิดขึ้นแล้วจะดีกว่า เสาเลข7อยู่เรือนภังคะ วันเกิดเจอดาวนี้เรือนนี้หรืออะไร มาเจอเข้าเราต้องรู้สึกลงไปว่าดาวเจ็ดนี้ขี้โอซื้ออวดและชอบการเบ่งนิดนิดนี่คือสันดานดาวเสาร์เลข7ดาวตรงนี้ทางพม่าไทยได้ถนัดชัดเจนต่างกับโหรไทยไปบ้างเช่นโหรไทยเขาถือว่าทายโทษทายทุกข์ให้ทางเสาร์แต่พม่าบอกว่าดาวเสาร์เป็นดาวใจส่อเก่งแต่ปากและที่ท่าเท่านั้นใจจริงนั้นไม่เข้มแข็งพอแถมยังมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงด้วยเรามักจะทายดาวเสาร์ว่าภูมิต้านทานอ่อนแอมักเกิดอาการแพ้ต่างๆหมายถึงถ้าจะทายสุขภาพที่เกี่ยวกับดาว หรือถ้าคนป่วยอยู่พอดีอยู่ในช่วงดาวเสาร์เราต้องทายว่าโรคนี้จะเรื้อรังทายเรื่องเล่นทายว่าไม่ดีมีรายจ่ายมากมักใช้เงินเกินตัวมันขึ้นอยู่กับอารมณ์บทจะขี้เหนียวก็เหนียวอย่าบอกใคร เลยดาวเสาร์เป็น ภังคะ ทายว่าเขามักมีทีท่าแบบกล้าหาญผึ่งผายแต่ใจอ่อนแอขี้ตกใจอีกอย่างหนึ่งให้ระวังการลงทุนหรือหมุนเงินด้วยมักจะถลำจนเกิดเป็นปัญหาหนี้สินได้ง่ายๆ เตือนว่าอย่าหวังน้ำบ่อหน้าเป็นอันขาด หมายเหตุ นี่เป็นแนวกว้างที่แฝงความจริงไว้อย่างชัดเจนมาก พอจะจับใจความได้ไม่ยากในการจำเราเน้นเรื่องเรือน ภังคะ ไว้พอสมควร